สวัสดีค่ะคาคลินิกนะคะวันนี้เราจะมาในหัวข้อถ้าโดนชนแล้วหนีต้องทำยังไงค,ค่ะสำหรับใครที่เจอเหตุการณ์ชนแล้วหนีนะคะไม่สามารถจำใยทะเบียนของคู่กรณีได้นะคะสามารถยื่นตรวจสอบได้ที่กรมขนส่งทางบกค่ะแล้วก็กรมขนส่งจังหวัดนั้นๆน,น,นะคะซึ่งขั้นตอนนี้นะคะเป็นขั้นตอนที่ถูกกฎหมายค่ะเอกสารที่ต้องใช้นะคะ1ก็จะมีบัตรประชาชนค่ะตัวจริงแล้วก็สำเนาบัตรประชาชนนะคะ อย่างที่2ถ้าเป็นรถในานามนิติบุคคลก็ต้องมีเอกสารของนิติบุคคลนะคะแล้วก็ลายซ็งของผู้มีอำนาจทุกท่านค่ะอย่างที่3ถ้าเป็นตัวแทนของบริษัทประกันภัยจะต้องมีเอกสารรับรองนะคะจากบริษัทประกันภัยค่ะส่วนการยื่นขอตรวจสอบนะคะจะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่85บาทค่ะใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะคะในการยื่นตรวจสอบเพียงเท่า,ทานี้นะคะก็ขอยื่นตรวจสอบแบบถูกกฎหมายนะคะและยังนําเอกสารไปใช้แฟงแล้องต่อได้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องค้าท้งชมิุบายด์จีวางปูด,ด้วยค่ะ